แชร์อีกแชร์ให้กระหน่ำ เรื่องห้องพระ เมื่อก่อนพี่สนิทกับ ตอนนี้เป็นดาราไปแล้วมั้ง ฟังพี่ก็ไม่อยากจะพูดนะแต่ว่าหลายๆครั้งที่เราเจอเขาเนี่ยเขาจะค่อนข้างเหวี่ยงค่อนข้างเชิดใส่เรา เวลาที่เจอตามงานเนี่ย เมื่อก่อนสนิทกันมากเลยแก เขาก็ เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วคือเขาเทคนนั้นมาคบคนนี้เทคนนี้มาคบคนนั้นเทคนนั้นมาคบคนนี้แล้วเขาก็เทคนนั้นมาคบกับพี่ นะคะ เสร็จปุ๊บก็ เราก็มาสนิทกันก็มาอาคาโซอากาซ่าเขาก็มาถ่ายคลิปเล่นอะไรอย่างเงี้ย มีอยู่วันหนึ่งพี่ก็มีเพื่อนหล่อมากหล่อแบบโดมปกรณ์ลำอย่างเงี้ยหน้าหล่อขนาดนั้น อ่ะกดแชร์วนไป แล้วคราวเนี้ย ชีก็มาเจอกันวันสงกรานต์ ชีต้องมาเป็นพิธีกรให้พี่ในวันเกิด แล้ววันนั้นนะวันสงกรานต์พี่ก็เห็นแล้วอีดอกจิกเพื่อนกูเป็นดาวนางก็เริ่มดังแล้วล่ะตอนนั้นน่ะ นะคะจิกเพื่อนกูเป็นดาวมากจิกเพื่อนแบบเป็นดาว สุดท้าย ก็มาจบที่ ห้องพระ เหมือนเพื่อนผู้หญิงปะคะไม่ ผู้ชายด้วยกันเนี่ยค่ะ ก็คือว่าคนนี้เป็นเก้งที่พูดอยู่เนี่ยเป็นเก้งแล้วเพื่อนพี่ก็เป็นเก้งแล้วหล่อมาก แล้วคนเนี้ยเป็นคนดังคนเนี้ยเขามีแฟนเป็นผู้ชายคนหนึ่งแต่เขาตอนนี้เลิกไปแล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่เลิกกันเสร็จปุ๊บอะเขาก็ พี่จะเล่าแบบละเอียดเลยนะคะแต่พี่จะไม่พูดชื่อแต่มันก็เป็นสิ่งที่พี่แค้นฝังใจอะนะ อ่ะกดแชร์วนไปให้พี่ด้วยนะคะ คราวนี้เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย ในห้องพระพี่เนี่ย เดิมทีห้องพระคือห้องนอนคุณพ่อคุณแม่แล้วคุณพ่อคุณแม่ย้ายไปนอนข้างล่าง นะคะแล้วห้องห้องพระพี่เนี่ยก็จะมีในส่วนของห้องน้ำที่เป็นอ่างจากุชี่ไม่มีใครใช้ แต่พี่ก็ไปกับ พี่ก็ไป เล่นน้ำกันจากุชี่กับเพื่อนสาวเราอะไรเงี้ย แล้วก็ยังมีความสุขเลยแกตีฟองไม่หยุดอุ้ยมีความสุขมากการตีฟองนะคะในเวลานั้นประมาณตีสามและตีสามตีสี่กลับมาแบบตีสี่ถ้าจำไม่ผิดนะว่าตีสี่ ก็ตีอย่างมีความสุขก็มีความสุขว่าอีดอกจะชั่วโมงแล้วนะมึงกูคงจะต้องนอนเพราะเดี๋ยวตอนเช้านี่วันเกิดกูแล้ว คือเช้ากูควรจะไปใส่บาตรเดี๋ยวต้องตื่นไปใส่บาตร ปรากฏว่า เราก็ลุกนางก็บอกเออเดี๋ยวกูนอนต่อคือแช่อ่างต่ออ่ะพี่ก็แบบโอเครู้เรื่องพี่ก็ขอไปนอนพี่ก็นอนแล้วแล้วในวันนั้นนะมีเพื่อนที่ เป็นผู้ชายข้ามเพศที่ดังๆตอนนี้นะคะ ก็ ก็อยู่ด้วยกับแฟนแล้วก็พี่แล้วก็เพื่อนพี่ที่เป็นเก้งหล่อๆคนเนี้ย แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะแซมบอกฝันดีนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บก็ ดาราคนนี้ก็อยู่ในอยู่ในอ่างนะคะ พี่ก็รู้สึกว่าอีดอกเออชั่วโมงนึงแล้วยังไม่มาอีกเหรอวะอ่างเนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้อ่างจากุชี่เนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้ พี่ก็เป็นห่วงนางพี่ก็บอกเพื่อนพี่ที่เป็นเก้งอะ ว่า มึงมึงมึงไปดูมันหน่อยดิเพราะว่า เป็นห่วงกลัวไฟช็อตมันเพราะอ่างมันไม่ค่อยได้ใช้ และอ่างจากุชี่เวลาเปิดไฟเวลาเปิดเครื่องอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ พี่ว่ามันเสี่ยงพี่กลัวไงพี่เป็นห่วง ย้ำอีกครั้งว่าสวัสดีอิสรางย้ำอีกครั้งว่าห้องข้างล่างคือพ่อแม่นอนอยู่ แล้วอ่างจากุชี่ถ้าใครมี มันจะเสียงดังมากเวลากดมันจะอืดไฟเอยอะไรเอยแกยิ่งตีฟองมันยิ่งดัง นะคะเสร็จปุ๊บอะนะแป๊บแป๊บแป๊บโอเคมาละเสร็จปุ๊บอะ เพื่อนพี่ก็ไป หา ไปไปดูปรากฏว่าอีนี่ความคันหีเคียว ดึงมือเพื่อนพี่นะ กระตุกลงมาในอ่าง แล้วก็ น่าจะใส่ดูดปากกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นฟิลนี้ นะคะเสร็จปุ๊บตัวพี่ก็ เอ๊ะทำไมมันนานจังวะอีดอก พี่ก็เป็นห่วงมัน มันก็เดินมานะคะมันก็ไม่ใช่ดารานะ พี่ก็ไป พี่ก็มันก็เดินมาพี่ก็อยู่ในห้องมันก็เดินมาเพื่อนพี่เอง เดินมาหยิบถุงยาง เดินมาหยิบถุงยาง ในห้องพระ เข้าใจป้านี่คือห้องพระ แม้จะเป็นส่วนของห้องน้ำแต่มันก็คือห้องพระ คือพระอยู่ตรงเนี้ยห้องน้ำอยู่ตรงเนี้ย มันไม่ได้นะเว้ยแล้วนี่คือห้องเพื่อนนี่คือบ้านเพื่อนแล้วนี่คือห้องแม่กับพ่อพี่เก่าแล้วพ่อกับแม่พี่นอนอยู่ข้างล่างแล้วนั่นคือตีห้าจะหกโมงแล้วอะ ความที่พี่ไม่พอใจพี่ก็วิ่งตามไป แล้วมันก็ล็อกห้องพระเพื่อนพี่มันก็ล็อกห้องพระ พี่ก็แบบขอมึงออกไม่ได้นะมึงทำอะไรอย่านะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไปไม่ได้รับทราบ สุดท้ายน้องก็เย่เย่กัน นางก็เย่กัน แล้วพี่ก็อยู่ในห้องอย่างหน่อยแล้วตัวพี่จริงๆเป็นไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ซีเรียสขั้นโกรธแต่ว่าเพื่อนพี่อ่ะบอกว่าจริงๆมันไม่ได้นะเพื่อนที่เป็นผู้ชายข้ามเพศอะนะบอกมันไม่ได้นะเว้ยนี่คือบ้านเพื่อนแล้วนี่เวลาจะหกโมงเช้าแล้ว แล้วพ่อแม่คุณก็พ่อแม่มึงก็กำลังจะตื่นแล้วแล้วเนี่ยพ่อกับแม่มึงนอนอยู่ข้างล่างแล้วมันมาเอากันอยู่ข้างบนหัวพ่อแม่มึงได้หรอและนี่คือห้องพระ พี่ก็เลยมองแม่งไม่ได้จริงๆว่ะ แต่มันเยกันไปแล้วอะให้พี่ทำไง สุดท้ายเพื่อนพี่เดินมาพี่ก็ด่า มึงทำอย่างนี้ได้ไงพี่ก็เป็นคนที่ชอบพี่พี่คือพี่พูดตรงพี่ก็ด่าเพื่อนพี่ อีหน้าหล่อหน้าเหมือนโดมเลยคนเนี้ยมันก็เข้ามามันก็แบบมันรู้แล้วว่าพี่แบบเป็นยังไงมันก็นอนเอ้ยมึงขอโทษนู่นนี่เสร็จปุ๊บอีเนี่ยเดินเข้ามาอีดาราคนเนี้ยมันก็เดินเข้ามาพี่ก็ด่ามัน พี่ไม่รู้หรอกเพราะพี่ไม่ได้สนิทกับเขามากมายมาตั้งแต่แรกเหมือนพี่เหมือนเพื่อนพี่คนนี้ที่สนิทกันมาตั้งแต่เด็กแต่คนเนี้ย มันมากินพี่ก็ต้องด่านี่มันเป็นบ้านพี่พี่ก็เลยด่าว่ามึงทำอย่างนี้ไม่ได้นะ มึงมึงจะมาทำแบบนี้ได้ยังไงพี่ก็ไม่ได้ด่ามันแรงนะแต่พี่บอกว่ามึงทำแบบนี้มันไม่ถูกนะอีนั่นบอกอะไรไม่มีอะไรอีนั่นก็พูดอย่างเงี้ยสไตล์นางอะเนาะไม่มีอะไรไม่ได้อะไรนะ กูแบบนี่โตแล้วค่ะ กูโตแล้ว สุดท้ายอีนั่นบอกว่าอะไรรู้ป่ะกูก็โตแล้วเหมือนกันอ่ะวีนกูค่ะเริ่มวีน สักพักก็เลยเออก็แล้วแต่มึงละกัน สุดท้ายนางก็ไปนั่งห้องพระแล้วนางก็ไปนั่งสมาธิอะไรก็ไม่รู้อยู่หน้าห้องพระแล้วจะเจ็ดโมงแล้วหกโมงแล้วอ่ะ พ่อเราอ่ะเป็นคนที่ต้องสวดมนต์ทุกเช้าในห้องพระ ปรากฏว่าอีเนี้ย ก็มาพูดว่า ในไลน์คือไลน์มาหาพี่ประมาณแบบ สี่ห้าพารากราฟใหญ่มาก หลายหน้ามากแล้วก็บอกกูมันเหี้ยกูมันเลว กูไม่กล้ามองหน้าอีเพื่อนกูไม่ติดแล้วคือ กูเอากับเพื่อนตัวเองในห้อง นะคะกูเอากับเพื่อนตัวเองในห้องนะเว้ยอะไรเงี้ย อ่าไม่มีสังกัดจ้ะจะช่องน้อยสีมากสีไม่มีสังกัดค่ะคนนี้เป็นเป็นก็ดังแล้วล่ะตอนนี้เขาก็เป็นดารงดาราไปแล้วนะคะ ก็ ชีก็บอกว่ากูบอกผัวกูแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวจะมารับแล้วนู่นนั่นนี่เรามีความรู้สึกว่ามึงจะทำให้เป็นเรื่องเล็กเป็นเรื่องเรื่องเล็กก็เป็นเรื่องใหญ่ทำไมนะบอกมึงคิดว่าเป็นเรื่องเล็กหรอพี่ยังมีหลักฐานหมดนะคะ ก็สิ่งที่พี่จะพูดกับทุกคนคือ พี่เคยเอาให้เพื่อนพี่อ่านแล้วเพื่อนพี่ก็ ไม่รู้ไปให้ใครอ่านมันเคยหลุดครั้งหนึ่งอะนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรมันจบลงไปแล้วแต่แต่คราวนี้ ที่ที่พี่โกรธคือ เราเคยเป็นสนิทกันแต่ว่าพี่ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นคนที่ไปอยู่กับคนนั้นหรือเปล่า ไปอยู่คนนั้นทีคนนี้ทีหรือเปล่าแต่ว่าพี่รู้แค่ว่าทุกครั้งที่ไปเจอกันในงานเมื่อก่อนเราออกงานบ่อยเวลาพี่มีงานโชว์เป็นวันเกิดคนนั้นวันเกิดคนนี้ไหนได้ดอกคนนั้นไหนดอกคนนี้ นางนั่งอยู่ข้างหน้าพอเป็นคิวพี่ปุ๊บนางจะลุกหนี มันน่าเกลียดอะสำหรับพี่พี่ว่ามันน่าเกลียดการที่พอเราจะโชว์ปุ๊บ แล้วนางก็ เดินหนีหลายๆคนก็เห็น พี่ว่ามันน่าเกลียด นะคะแล้วทุกครั้งที่พี่เจอไม่ว่าจะเป็นร้านยำหรือที่ไหนก็ตามเนี่ยที่พี่เจอเนี่ย พี่จะเดินไปที่โต๊ะเขาตลอดเลยเพราะว่าพี่ก็จะไปทักทายเพื่อนเขาเราจะรู้จักกันอยู่แล้วพี่ก็จะทำตัวปกติแต่เขาจะเชิด นะคะเขาจะเชิด แม้ว่าวันนี้เขาจะเปลี่ยนไปจะเป็นเจ้าของอะไรก็ตามพี่ไม่แคร์หรอกพี่รู้แค่ว่า อยู่ก็เป็น newcomer ค่ะ อยู่ก็เป็นแค่คนเพิ่งมาปะ ดังนั้นแล้วแต่เลย การที่คุณจะดังไม่ดังนั่นคือดวงของคุณขอให้คุณมีความสุขและพี่ภาวนาขออาราธนาขอให้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองและขอให้คุณอยู่รอดแบบนี้ตลอดไป เพราะอย่างพี่พี่ก็คงไม่ได้คิดร้ายกับใครหรอก พี่รู้แค่ว่าการที่เราเนี่ย ไปไหนมาไหนแล้วเจอใครก็ตามพี่เจอในสงกรานต์นางก็แบบ คือพี่ไม่ชอบคนเชิด แล้วพี่ก็จะเป็นคนที่ไม่เชิด แต่ถ้าใครเชิดใส่พี่ พี่ก็พูดกันในกลุ่มเท่านั้นแหละว่าอีนี่เชิด นะคะ ส่วนใครจะพูดว่าใครพี่ขอไม่พูดถึงว่าเขาเป็นใครนะคะ